สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันอาทิตย์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับ เป็นฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เป็นเกมระหว่างเวสต์แฮมเจอกับเอเวอร์ตันนะครับเวสต์แฮมนั้นอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางนะครับ พวกเขายังต้องการแต้มเพื่อที่จะลุ้นโควต้าไปเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับในขณะที่เอเวอร์ตันนั้นอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ อยู่ในโซนหนีตายนะครับ วันนี้แพ้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขุนค้อนสภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับ ขาดเพียงแค่อันเจโลออกบอนนาแล้วก็วลาดิเมียร์คูฟานนะครับสองผู้เล่นซึ่งมีปัญหาการบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้หน้าเป้าเป็นมิคาเอลอันโตนิโอนะครับ ในขณะที่ สามตัวรุกนะครับ ก็จะเป็นจารอดโบเว่น มาเนลลานซินี่ แล้วก็ปาโบฟอร์นันนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับอยู่ในโซนอันตรายแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอัลลันนะครับมิดฟิลด์ตัวเก่ง ที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับ ส่วนพวกเจอรี่มีน่า อันดอสทาวเซน ทอมเดวิสนะครับ ไม่สามารถลงช่วยทีมได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ วันนี้หน้าเป้าเป็นโดมินิกคันเวิร์ตเลวินนะครับ ส่วน สาม ตัวรุกก็จะเป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ เดมาไลเกร และก็ริชาริซอนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่ากับแฮนดิแคปที่เปิดมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า น่าเชียร์เวสต์แฮมมากกว่านะครับเวสต์แฮมนั้นเล่นในบ้านนะครับ ดูได้เปรียบเยอะนะครับ บวกกับเอเวอร์ตันนั้นผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดี วันนี้กัดฟันเชียร์เวสต์แฮมไปนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นฟุตบอลยูเวนตุสนะครับอ่าเป็นฟุตบอลกันโชแซเตลี่นะครับขออภัยนะครับเป็นเกมบิ๊กแมตช์ระหว่างยูเวนตุสเจอกับอินเตอร์มิลานยูเว่นั้นผลงานช่วงนี้ดีกว่านะครับ วันนี้ขาดเพียงแค่ ลูก้าเปเลกินี่นะครับเพียงคนเดียวที่มีปัญหานะครับติดโทษแบนลงสนามไม่ได้โจโจเคเลนี่เองนั้นสามารถที่จะกลับมาช่วยทีมได้แล้วนะครับในวันนี้หลังจากที่สภาพร่างกายฟิตเต็มร้อยนะครับคู่หน้าวันนี้เป็นอันวาโรโมราตาจับคู่กับดูซานวลาโฮวิชนะครับในขณะที่อินเตอร์มิลานวันนี้นะครับสภาพทีมถือว่าพร้อมทุกจุดนะครับคู่หน้าเป็นลอตาโรมาติเนสกับเอดินเซโก้นะครับแดนกลางก็จะมีพวกโรบินคูเซ่นนะครับอาคารซันทาโนกลู นิโคโลบาเลล่าแล้วก็มาเซโลโบรเซวิชนะครับคู่นี้สูสีเป็นบอลที่ออกได้ทั้งสามหน้าแต่ผมชอบยูเวนตุสมากกว่านะครับมองว่ายูเว่นั้นได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมด้วยน่าจะเบียดเอาชนะอินเตอร์มิลานได้เพราะอินเตอร์นั้นผลงานช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับห้าเกมหลังสุดเพิ่งชนะเพียงแค่นัดเดียววันนี้เชียร์ยูเวนตุสไปนะครับปิดท้ายที่ฟุตบอล ลาลิกาสเปนนะครับมีหนึ่งคู่ที่น่าสนใจก็คือเกมระหว่างกรานาดาเจอกับราโยบาเยกาโนนะครับกรานาดานั้นวันนี้ไม่มีอารอนเอสกาเดลนะครับผู้รักษาประตูที่ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้นะครับเช่นเดียวกับมักซิมโกนาลองนะครับกองกลางซึ่ง เจ็บนะครับวันนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมได้คู่หน้าเป็นหลุยส์โซเรสกับโคเก้โมริน่านะครับกราด้านั้นหล่นลงมาอยู่ในโซนท้ายตารางแล้วนะครับวันนี้ต้องการแต้มนะครับส่วนลาโยเบเยกาโนเองนะครับหลังจากที่ฟอร์มออกสตาร์ทในช่วงแรกดีช่วงนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างแย่นะครับแพ้เจ็ดถึงแพ้เจ็ดนะครับในแปดเกมหลังสุดนะครับโดยเฉพาะเกมนอกรังนั้นช่วงหลังแพ้รัวๆเลยนะครับวันนี้ไม่มีราดาเมลฟันเกานะครับกองหน้าตัวเก่งที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับเช่นเดียวกับอูไนโลเปสนะครับวันนี้หน้าเป้าใช้แซจี้กวาดิโอรานะครับคู่นี้สูสีนะครับถ้าดูราโยเบเยกาโนก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับวันนี้มาเยือนกราดากัดฟันเชียร์เจ้าถิ่นกราดานะครับเชื่อว่าพวกเขาต้องการแต้มเพื่อลุ้นหนีตกชั้นวันนี้น่าจะเบียดเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับฝากไว้สามตัวนะครับต่อกราดาต่อเวสต์แฮมแล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะครับ ต่อกราดาต่อเวสต์แฮมนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับอยู่ยูเวนตุสนะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลวันนี้นะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ